โอเคครับ ตามคำสัญญาที่เราให้กันไว้กับ หนึ่งร้อย sub กับช่อง GUAUD X ต้องลอง งั้นเราเริ่มตั้งชื่อกันเลยดีกว่า เอาเป็นชื่อช่องเลย เอาชื่ออย่างนี้ยังมีคนใช้อีกเหรอ สรุปแล้วเราตั้งมาเรื่อยๆ เราได้ดีสามตัวเป็นการจบชื่อ ไม่ไม่เราจะไม่เลือกเล่นเป็นผู้เล่นใหม่เด็ดขาด เราเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงสุด จัดไปดี ก่อนอื่นเลยนะครับผมอ่าผมเล่นผ่าน พี ซี ครับผมผ่าน Emulator ที่ชื่อว่า แอล ดี Player นะครับ โอเค เมื่อรับของเสร็จแล้วก็รอเหลาเอาการนะ รอขึ้นเป็นกองเลยนะเว้ยเนี่ย
เอาตัวรอด
งั้นก็ไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเสียเวลากันเลย มันต้องภาพสวยไว้ก่อน ดินน้ำมันไม่รู้ รู้ไม่รู้ แต่สวยไว้ก่อน มีสุดเอาสุด
โอเชียนไปเลย
ไม่หยุดที่ตรงไหนทั้งนั้น
เดี๋ยวมันภาพดินน้ำมันชัดๆ <laughs> เต๋าเก็บของไหนวะเนี่ยแต่เอ้ยอ๋อมันได้ปืนแล้วอ๋อมันได้ปืนแล้วเต๋า
ผู้ติดตามใหม่ <laughs>
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เก็บไหนวะ มามึงยี่เสแบบนี้ล่ะเอาว่ะเอาว่ะเสียงปืนข้างหน้าว่ะ
อาจารย์ตัวเอง
เอ้ยบ่รอดว่ะ
Triple kill.
เฮ้ยเก็บสามว่ะเฮ้ยอ่อนเออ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 
Quadra kill.
เฮ้ยควาต้าว่ะปืนเหี้ยเลยเก็บเละเทะเลยไอ้สัตว์